สำหรับวิธีการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ ผ่านลิงก์ของ Google Drive เมื่อเรานะครับได้รับลิงก์จากช่างภาพนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยครับ จากนั้นนะครับมันจะเด้งขึ้นมาเป็นหน้ารูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ายังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เราต้องมากดจุดสามจุดนะครับ ด้านล่างตรงนี้ แล้วเปิดในเบราว์เซอร์ภายนอกนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาในแอปของ Google Drive นะครับตรงนี้แนะนำว่าให้เช็คในเครื่องของแต่ละคนก่อนนะครับ ว่ามีแอป Google Drive อยู่ในเครื่องแล้วหรือยัง สมมุติถ้าไม่มีก็ดาวน์โหลดก่อนให้เรียบร้อยนะครับ อพอมันขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้แล้ว ก็คลิกเข้าไปที่ในรูปกดจุดสามจุดด้านบน ดาวน์โหลดได้เลยครับ ตรงนี้ครับ หรือนะครับ กดกลับไปก่อน มันก็จะมีหน้านี้ ถ้าเราจะเลือกหลาย ๆ รูปนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ที่รูปใดรูปหนึ่งนะอพอมันขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปติ๊กถูกอย่างนี้แล้วเราก็ เลือกรูปต่อๆไปที่เราต้องการจะดาวน์โหลดครับ สมมติว่าเลือกประมาณนี้นะครับ ก็กดจุดสามจุดด้านบน แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ รูปของเรานะครับ ก็จะเด้งเข้าไปอยู่ในแอปรูปภาพในเครื่องของเราแล้วนะครับผม